นี้โดยใช้วาล์วปรับลมนะครับ ปรับให้ขนาดที่พอใจเลยนะครับ นี่ขนาดเท่านี้ มันจะพักลมไว้อยู่เขาเรียกว่าท่อพักลมนะครับ ต่อให้มัน ใช้เกลียวทองเหลืองดีๆนะครับ ตรงนี้ ต่อกับสายก็ใช้เกลียวทองเหลืองดีๆก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ สวัสดีครับ YouTube ครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับคอนเทนต์ในช่อง 170 บ้านปลาคราฟอีกแล้วนะครับ คอนเทนต์วันนี้ ต้องบอกว่า ผมได้ ปรับระบบลมนะครับ เพื่อ เติมให้กับบ่อนี่นะครับบ่อ 8 ตันเรานะครับ ซึ่งเราได้รีวิวการล้างกรองไปแล้วเนาะในคอนเทนต์นั้นครับผมได้อัพนะครับอัปเกรดนะครับระบบลมใหม่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมา รีวิวนะครับให้ดูว่าผมใช้ ปั๊มลมตัวไหนนะครับต่อแบบไหน ครับเราไปดูระบบลมกันเลยครับ ผมบอกเลยแล้วกันนะครับว่า ผมใช้ปั๊มลมลูกสูบนะครับ ยี่ห้อ ไม่บอกแล้วกันนะครับ เพราะไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับคลิปนี้ ปั๊มลมตัวนี้ต้องบอกว่าบอกไปแล้วจะตกใจนะครับ45 วัตต์เนี่ย ผมจ่ายให้ บ่อปลาคาร์ฟ5 ตันแล้วก็8 ตันนะครับ2บ่อเลยนะครับ แค่45 วัตต์นะครับกำลังลมก็อยู่ที่ กำลังลม ตัวนี้จะเป็น ACO นะครับ318เนี่ยกำลังลมจะอยู่ที่70 วัตต์ต่อ เขาเรียกว่า70 ลิตรนะครับไม่ใช่70 วัตต์ขออภัยครับ70 ลิตรต่อนาทีนะครับ ซึ่งปั๊มลมตัวนี้นี่70 ลิตรต่อนาทีกินไฟ45 วัตต์นะครับ เราไปดูวิธีการต่อกันเลยว่าผมต่อยังไงให้ได้ถึง2บ่อนะครับ สำหรับระบบกรองแล้วก็บ่อเลี้ยงบางส่วน เรามาดูเลยนะครับผมขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า45 วัตต์สถานโลกานะครับ <laughs> มาดูนะว่าปั๊มลมตัวนี้เนี่ยผมเนื่องจาก ปั๊มลมตัวนี้ข้อเสียมันก็คือเสียงมันดังนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องทำตัวจ่ายลมไว้ข้างนอกนะครับไม่งั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับดูเสียงนะครับ ลองดูอันนี้ยังไม่เปิดนะครับดูเสียงนะครับ พอเปิดแล้วก็ สภาพนี้ครับ นี่นะครับ แต่เสียงไม่ดังนะเปิดแล้วมันน่าจะเป็นที่ฝานะครับกระทบ อันนี้คือปั๊มลมที่ผมจ่าย นะครับให้กับ บ่อเลี้ยงแล้วก็บ่อกรองหลักๆนี่จ่ายให้บ่อกรองนะครับ นี่เป็นรายละเอียดมันจะเขียนบอกอยู่ว่า45 วัตต์นะครับแล้วก็70 ลิตรต่อนาที จ่ายผ่านมายัง ตัวนี้เขาเรียกว่าผมทำท่อพักลมไว้เป็นท่อขนาด1 นิ้วนะครับ นี่ใช้ข้อรถนะครับเป็น4 หุน ครับนี้ก็ใช้ท่อ4 หุนเนี่ย ไล่ลงมาครับ เสร็จแล้วก็มี3ทางนะครับแยกให้กับ2บ่อนะครับ อันนี้จะจ่ายให้กับบ่อ5 ตันครับนางนุ่นให้กับบ่อ5 ตัน นะครับ แล้วก็ นะครับจ่ายอันนี้ผมฝังไว้นะครับยังทำไม่เสร็จเรียบร้อย 100% นะครับนี่แล้วก็จ่ายไป ให้กับบ่อปลาคาร์ฟ8 ตันนะครับตรงนี้ ทีนี้เราจะไปดูแรงลมกันนะครับว่า แรงลมที่จ่ายกับบ่อกรองนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพน้ำ นะครับอันนี้ถ่ายให้ดูสดๆเลยครับยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไร มาดูนะครับหลังจากที่ผมอธิบายแล้วว่าผมต่อปั๊มลมนะครับผ่านมายัง ท่อ4 นิ้วใช่ไหมครับ เขาเรียกท่อ4 หุนนะครับไม่ใช่4 นิ้ว นะท่อขนาด4 หุนนะครับ ท่อแยกลมตรงนี้นะครับแล้วก็ ทำหัวแยกไว้นะครับแล้วก็จ่ายให้กับบ่อกรองนะครับช่องแรก นี่คือขนาดลมนะครับของแต่ละช่องนะครับอันนี้1 หัวครับ อันนี้ขนาดลมนะครับนี่ จ่ายกับบ่อกรองนะครับเพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์นะครับ สำหรับลมนี้ขนาดเท่านี้ครับแล้วก็หัวที่2ครับ นี่หัวที่2นะครับ ตากล้องระวังนะครับ นี่หัวที่2นะครับนี่ แบ่งลมมาตรงนี้โดยใช้วาล์วปรับลมนะครับปรับให้ขนาดที่พอใจเลยนะครับ นี่ขนาดเท่านี้ นะครับ นี่2แล้วนะครับ2หัวแล้วต่อไปหัวที่3ครับ เดี๋ยวดูว่า45 วัตต์คลิปนี้เราคือ45 วัตต์สถานโลกานะครับ เดี๋ยวมานะครับนี่ อีกหัวหนึ่งครับ อันนี้บ่อเลี้ยงครับ นี่ขนาดลมแรงเลยทีเดียวครับ นี่จ่ายให้กับบ่อเลี้ยงครับ นี่คือลมจ่ายให้กับบ่อเลี้ยงขนาดเท่านี้เลยนะครับเทคนิคก็คือ ปั๊มลมพวกนี้จะ แรงดันจะน้อยในเมื่อเราทราบว่าแรงดันน้อยเราก็ สร้างออกซิเจนจากที่มันไม่ลึกมากนะครับเราก็ ไม่ต้องเอาหัวทรายลงลึกนะครับบ่อตัวนี้ความลึกอยู่ที่1 เมตรนะครับเพราะนั้น อาจจะเอาลงสัก50 เซนนะครับนี่ ก็จะได้ลมประมาณเท่านี้ ทีนี้ ตรงจุดนี้เนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่า นี่น้ำที่มาจากบ่อกรองใช่ไหมครับคือน้ำที่ ออกมาจากช่องสุดท้ายของบ่อกรองใช่ไหมครับอันนี้ผมเคยรีวิวแล้วนะครับ มันก็จะ เรียกว่าดันนะครับดันออกซิเจนไปนะครับ ดันหน้าน้ำออกซิเจนไปข้างในนะครับก็จะเป็นออกซิเจนหมุนเวียนให้กับบ่อเลี้ยงด้วย นะครับเนี่ยผมใช้เทคนิคนี้ เพราะนั้น ยังไม่จบครับ45 วัตต์70 ลิตรเราจะไปต่อในบ่อ5 ตันนะครับไปดูบ่อ5 ตันกันเลยครับ หลังจากที่บ่อ8 ตันแล้วนะครับมาดูบ่อเล็กเราก็มีหัวแยกเหมือนกันนะครับ หัวแยกเพราะนั้น อันนี้ผมต่อไว้หลายสายหน่อยแต่มาดูว่าใช้กี่หัวกันนะครับไล่มา ก็หัวที่1ครับ จ่ายให้กับ บ่อกรองตัวนี้นะครับนี่ หัวที่1แต่นับเป็นหัวที่4นะครับของปั๊มลม45วัตต์ตัวนี้ นะครับจ่ายให้กับ ผมบ่อตัวนี้ผมปรับวัสดุกรองใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยมารีวิวนะครับให้ดูเพราะว่า ช่องนี้แต่เดิมถ้าดูช่อง ของผมตั้งแต่การรีวิว ที่ไม่ใช้หลอด UV นะครับบ่อปลาคาร์ฟที่ไม่ใช้หลอด UV เนี่ย ช่องนี้มันจะเป็นบอลแต่ตอนนี้ผมปรับวัสดุกรองใหม่ให้เป็น กรองชีวภาพนะครับมันจะมีหินภูเขาไฟกับ filter mat นะครับ แล้วก็จัดเรียง filter mat เป็น แนวแบบนี้นะครับปกติผมจะขวางไว้เลยแต่ ตัวนี้จะชันขึ้นนะครับ ส่วนหัวต่อไปครับเป็นหัวที่5นะครับจะใช้ทีนี้บ่อเล็กผมก็จะใช้หัวสายเล็กหน่อย นะครับใช้ครับนี่ความแรงลมก็พอนี้ เท่านี้นะครับเรียกว่าเท่านี้ก็เลี้ยงจุลินทรีย์ได้แล้วนะครับสำหรับบ่อแค่5ตันนะครับแล้วก็หัวสุดท้ายครับหัวที่6นี่หัวใหญ่หน่อยอันนี้จ่ายให้กับบ่อเลี้ยงนะครับเหมือนเดิม อันนี้ก็ได้ออกซิเจนให้กับปลาแล้วนะครับนี่ ขนาดแรงลมก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ปลาก็ เรียกว่าออกซิเจนมันจะวนไปอยู่แล้วนะครับ สำหรับ บ่อปลาถึง2บ่อนะครับผมใช้แค่ปั๊มลมแค่45วัตต์ย้ำว่า45วัตต์ครับ ก็ มาถึงขั้นตอนการสรุปนะครับเพราะฉะนั้น เราวิธีการเรียกซื้อปั๊มลมก็ปั๊มลมตัวนี้ข้อเสียมันคือมันร้อนนะครับ แต่นี้ผมก็เปิดไม่ปิดเลยนะครับ24ชั่วโมงแต่มันจะร้อนแล้วก็เสียงดังเพราะนั้น ควรจะมีท่อพักลมครับ ท่อพักลมก็คือ ขนาดที่ใช้ท่อรถนะครับแล้วก็ขนาด1นิ้วหรือ ท่านผู้ชมจะไปทำให้ขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับอาจจะใช้2นิ้วเลย นะครับแต่นี้ผมคิดว่า มันเป็นท่อ PVC ยาวตลอดแนวอยู่แล้วเพราะนั้นมันจะเก็บลมไว้อยู่นะครับ มันจะพักลมไว้อยู่เขาเรียกว่าท่อพักลมนะครับ ต่อให้มัน ใช้เกลียวทองเหลืองดีๆนะครับตรงนี้ ต่อกับสายก็ใช้เกลียวทองเหลืองดีๆก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ เลือกซื้อสายยางนะครับอันนี้สายยางที่ต่อมาจาก ท่อก็เรียกว่าใช้ สายยางเขาเรียกว่าสายยางสองหูนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับข้อเสียของปั๊มตัวนี้ก็คือ เสียงดังนะครับ เสียงดังแต่ถ้าทำให้เป็นก็เรียกว่าเสียงดังทนได้นะครับแล้วก็ร้อน นะครับ ข้อที่2นะครับก็ข้อเสียข้อที่2ก็คือ ถ้าเทียบกับปั๊มLP ใช่ไหมครับที่เป็นปั๊มยอดฮิตเรา LP 60นะครับที่มันมีขนาด เอาพุต70 ลิตรต่อนาทีเหมือนกันเนี่ย ตัวนี้อาจจะด้อยในเรื่องของความดันนะครับ ก็คือมันจะมีความดันอยู่ที่ 0.025 เมกะปาสคาลนะครับอันนี้ผมจะไม่ลงลึกถ้าลงลึกมันจะเป็นวิทยาศาสตร์เกินไปนะครับ มอไซค์ครับซาเล้งมาแล้วครับซาเล้ง <laughs> เอาให้ซาเล้งไปก่อนนะครับ อ่ะ จังน้อยกับรถขายน้ำปลา <laughs> เอาทีนี้ ก็ ยี่ห้อนี้เนี่ยแรงดันมันน้อยเราก็ใช้ ความรู้ว่าแรงดันน้อยก็จะดันน้ำที่มีความดันสูงไม่ได้เราก็แค่ยกหัวสายขึ้นสูง นะปั๊มลมตัวนี้ก็จะปล่อยแรงลมได้นะครับสามารถฟีดลมออกมาเป็นฟองเมื่อได้ฟองก็จะได้ออกซิเจนนะครับสรุป นะครับสรุปอีกของสรุปนะครับก็คือปั๊มลม45วัตต์ สามารถเลี้ยงปลาคาร์ฟ นะครับ2บ่อนะครับบ่อ5ตันกับบ่อ8ตันได้แน่นอนครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับการรีวิวระบบลมบ่อปลาคาร์ฟ45 วัตต์ นะครับปั๊มลม45 วัตต์ใช้ถึง2บ่อนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝาก กด Like กด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้170บ้านปลาคราฟลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นผลจาก ปั๊มลม45 วัตต์นะครับของบ่อ บ่อนี้8ตันนะครับ วัสดุกรองที่เราใช้ก็ เรียกว่าใช้อวนบอนนะครับน้ำก็ใสประมาณนี้เลยนะครับ ที่สำคัญต้องจ่ายออกซิเจนให้กับ บ่อกรองนะครับเพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์นะครับพอมีจุลินทรีย์มันก็จะไป ย่อยสลายนะครับ ย่อยสลาย สารอินทรีย์นะครับหรือแอมโมเนียนะครับ